คือบัตรประชาชนหายากหาเย็นอะ ทำไม energy ในการไลฟ์ไม่ค่อยมีเลยวะเดี๋ยวนี้รู้สึกแบบ เหนื่อยอะรู้สึก drop อะ คนดูน้อยจริงวันนี้เออไม่เป็นไรไม่ซี เดี๋ยวก็มีคนดูเอง สวัสดีค่ะทุกคนคะเห็นขนมที่ปักตะกร้าไว้ไหมคะจะบอกว่ามันอร่อยมากนะ เผื่อใครสนใจก็ลองสั่งกินดูค่ะอร่อยจริง
คิด แต่ว่าเขานั้นมีใจให้เจ้าของน้ำจอบน้ำส่องทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจีคิดไปเองข้างเดียว แค่เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวา
สวัสดีค่ะ ทุกคนสั่งได้ค่ะขนมอร่อยมากเพราะถ้าทุกคนไม่สั่งหนูจะสั่งกินเองเหมือนกัน
น บ่โดนบ่นานก็ฮักเขา เก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันนานา งานหัวใจ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เป็นจังใดละทีนี้ เขาเปิดโต๊ะตำแหน่งเจ้าของหัวใจ
นี่ อ๋อไม่ใช่
สุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องไห้
เฮ้ยแม่ง อยู่ไหน
น้ำตาไหลเพราะปานฟ้า
วะ
โห ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝัน
ปึ้ง
จบแล้ว
ปึ้งบ้าพี่พี
อวสาน ก่อนหัวใจแหลกลาน
หาไม่เจอจริงนะเอง
ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหาคนเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยว
อาจจะอยู่ในรายการโปรดลองหาดูก่อน เฮ้ยเจอแล้ว
โทษไผ
ใจร้อนตลอดเลยโทษโทษโทษมันติด
ใจมันบอกเกี่ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่
ได้แล้ว ปึ้งเป็นไงบอกแล้ว ถ้ามีแฟนแฟนน่าจะกลัวน่าดู หรอก็ไม่นะ ถ้าแบบที่เคยมีมาอะไรเงี้ยก็ไม่เห็นจะมีใครกลัวนะ
เป็นจังไดล่ะที่นี้
ได้รูปแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เขาเปิดโต๊ะตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายก็ได้แต่นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้าโห ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ ทันบอกฮักได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝัน
สวัสดีค่ะทุกคน
จบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟียวบอกเจ้าของคำเดียว
อยากกินทุเรียน
ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮัก
อยากกินทุเรียน
ได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝัน
now
จบแล้วอวสานย้อนหัวใจแหลกลาน
กินเลย
ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียว
กินทุเรียนไหมคะทุกคนมีใครกินทุเรียนไหมคะ
อยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยว
มีใครอยากกินทุเรียนไหมในเนี้ย
บ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟียว
ดีจ้ะ ดีจ้า
ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่
สวัสดีค่ะทุกคน
ว่าจือบ่หัวใจ
ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่
นี่ ฟรีกินหมดครับ คือเพลงอะไรหรอ เพลงอะไรอ่ะ เพลงอะไรหรอ
มันก็พอสิลืมแล้วล่ะมันก็ผ่านมาโดนแล้วล่ะแต่มื้อนี้เจ้ากลับมาบอกว่าเจ้า
อ๋อเพลงนี้ สวยจังขอบคุณนะคะ แป๊บนึงเก็บของก่อน
ถูกเขาเฮ็ดให้มีน้ำตา ลองตั้งถาม มา กลับมาเป็นคือเก่าสิได้บ่ เจ้าก็มาสร้างบ่คิดพอ แน่นอน ให้เฮ็ดอิหยังไว
ถ้าส่งขวัญจะโดนหักประมาณเท่าไหร่
้
ครึ่งหนึ่งอ่ะพี่ คือ
มันก็บ่แม่นของสิลืม
ปลาวาฬใช่ไหมที่หนูเคยได้ใช่ป่ะมัน
ง่ายๆ พอตั้งท่าสิลืมเจ้าก็กลับมาใหม่
ในนี้มันเท่าไหร่นะ 2,000กว่าป่ะวะ
ปานว่าเฮา
เดี๋ยวดูก่อน
เป็นของตา
สวัสดีนะคะทุกคนคุยกันได้นะคะตอบทุกเมนค่ะ
บทสิไปก็จิ้มเอาไว้ซ้ำมาเศร้าคิดสางนางมาทางใดก็กลับไปทางนั้น
อืม ไหนวะ
ล่ะ ไอ้กำลัง
มัน 2,150
น้ำ
โสดบอโสดค่ะ
ตา
มัน 2,150ใช่ไหม
เข้าใจอยู่ล่ะแต่ว่าไอ้หา
ถ้าตีเป็นเงินมันน่าจะประมาณ 300กว่า ก็น้อยอยู่นะ
บ่ได
ในความเป็นจริงอะเยอะปะ
้ดอ ก ฉันแค่อยากลืมเธอสักไม่เจ็บป๋อง
ทำงานโดยตรงดีกว่าถูก
คนดีๆไม่สมควรอยู่กับเด็กหลอน และสุดท้ายมันก็กลายเป็นเธอสองเจ็บ ฉันขอโทษที่ไม่อยู่ตอนเธอเก็บของตอนฉันเขียนเพลงนี้น้ำตาแม่งไหล ตอนนี้เธอเดินไปไกลแค่ไหน ฉันไม่เคยที่จะใส่ใจเธอทุกๆอย่างเลยเธอเกิดเกินแก้ไขดูฝนผ่านไปเดี๋ยวก็ผลัดวัน พระอาทิตย์ส่องแสงมาสลับจันทร์ก็ต้องผ่านมันไปได้ไม่จะหนักเบา
เฮ้ย
นี่คือเรื่องสำหรับเราที่รู้จักกัน มอบบทเพลงนี้ให้สดับฟัง และก็ทิ้งทุกปัจจัยที่สกัดกัน ปล่อยเจ้ากระต่ายให้ได้กลับ
เฮ้ยกินทุเรียนกันทุกคนหรือว่าหยิบทุเรียนมาก่อน
โอ้
โอ้ดอเลยแต่เพิ่งตื่นนะ กินทุเรียนกินทุเรียนกินทุเรียนเดี๋ยวไปหยิบทุเรียนก่อนเดี๋ยวมาทุกคนอย่าเพิ่งไปไหน ขอไปหยิบทุเรียนก่อนนะคะเดี๋ยวมาค่ะ เดี๋ยวไปหยิบทุเรียนก่อนนะคะเดี๋ยวมา
นี้จะกลับมา บอกว่าเจ้า ถือเขาเฮ็ดให้มีน้ำตา พร้อมกับถาม ว่า กลับมาเป็นคือเก่าสิได้บ่ เจ้าก็มาสร้างบ่คิดฮอดแน่นอนเคยเห็นอิหยังไว้
เออ
มันก็บ่แม่นของสิลืมง่ายๆขอกันถ้าสิลืมเจ้าก็กลับมาใหม่บาดว่าเฮาเป็นของตาย
ทุเรียนค่ะ
บทสิไปก็จิ้มเอาไว้ซ้ำมาเศร้า
ขอบคุณค่ะ
คิดจากนางมาทางใดก็กลับไปทางนั้นล่ะ ให้กำลังสิลบคอยน้ำตา
ฮะ
เข้าใจอยู่ล่ะแต่ว่าไอ้หา
หมดกล่องบ้า
บ่ได้ดอก
กินทุเรียนถูกขอบคุณนะคะ
ไอ้บ่อิน
วันนี้เราจะมากินทุเรียนค่ะทุกคน
ล่ะ
โอเค อืม อืม อร่อยมาก ขอบคุณค่ะพี่กอฟ คือแบบทุเรียนอ่ะหนูชอบมากเพราะว่าแบบ มันไม่เละอ่ะ มันไม่เละมันแบบกำลังกรอบๆใช่ป่ะแล้วมันก็แบบอ๋อ
ใส่ส่งยีนขาดเก่าสไตล์ผู้บ่าว
ฟินอ่ะ อือหือ
ไทบ้าน บ่มีดอกออปชงออปชั่นแบรนด์เนมอ้ายบ่ฮู้จัก ใส่แต่เสื้อแถมปุ๋ยรองเท้าผ้าใบ
อื
ซื้อน
ม
ตลาดนัด มันเชยคัก เทศอ้ายบ่ทัน
เดี๋ยวพี่มานะ ได้ค่ะ เนาะ เนาะ
Yeah. Yeah. Yeah.
สวัสดีค่ะทุกคน
โยผมเพิ่งเลิกแฟนมาแวะอายุที่ก็ชอบไปผับบาร์หรือว่าชาบูที่ก็ชอบกินน้ำมอคค่าหรือว่าคาปูขอโทษที่แชทไม่มีเวลาดูละที่คอนเสิร์ตนั่นก็มาดูที่ชอบโดนจ้า
กินแซ่บ กินแซ่บเนาะถูก
ถ้าอกบ้างไม่ใช่ทางกูอยู่บนโต๊ะนั่นก็ยาพี่นั่นไม่ใช่ยากูน่าจะมาพี่แต่ผมว่าไม่อยากกับปาซูในไอจีผมเข้าไปตามดูละไม่ได้อยากจะคบหาหรือว่าดูใจนะแค่ส่งไปส่งไลน์ให้คุณไป เอ้ยแล้วก็ชวนเพื่อนเธอนะไปดูไหม ลังสิตแล้วก็ไปผมดูไกลแล้วกูมากันยังซูแล้วก็ยังกูแดกยาชูนี่ก็ทองไม่ใช่โซจูโอกูบอกว่าถ้ามึงคล่องมึงก็ลองดูมองดูเมียมันอยากจะครอบยังก็ลองกู มึงก็โดนไลฟ์ไฟ ไม่ใช่คนร้ายใจ ไม่ใช่คนร้ายใจมันมีหลายคนละเทศทนได้ไงเอาข้างบ้านบอกว่าดารามากูไม่ไปมานี้จะไปปานามาชวนนายจะมานี่เพราะกูมีกัญชาแต่พอเธอยินดีคงไม่มีปัญหา อยู่คนที่ไว้ใจ
วันนี้ยังไงสิ หนาวเฉยเลย
ใจแต่พวกไม่ได้เป็นคล้ายใครต้องให้มึงเป็นรอย
ชวนใจ Happy New Year พอเธอเข้าห้องนอนไปวางระเบิดนิวเคลียร์ตอนนี้ผมโสดแต่อยากได้ feel เมียและแต่ชอบ feel ปุ้นหรือแต่ชอบ feel
ว้าเหว่อีกแล้วเหรอถูก
นี่ไม่มีเมียไม่มีใครในห้อง อยาก cap แชทเดี๋ยวมันจะเป็นไวรัลสาวสองคนเพราะกูมากับไอดอลเธอบอกว่าเธอชอบสักลักกับ diamond ไปทองหล่อผมจะพาเธอไปล่อง ถ่ายคลิปจะเก็บไว้ในกล้องแล้วผมดึงส่งถ้ามีใครคล้องแล้วผมไม่เคยเคี้ยวหนมเพราะผมเคี้ยวใบท่อมชอบทีซับถึงแม้มันจะผิดหลัก ผมจะพาเธอติดกับชวนเพื่อนเธอให้มานอนข้างๆแล้วจะนอนกันสามคนเพราะผมซาดิจาโสดโสดผมแม่งโคตรโสดอยากจะชวนเธอกับเพื่อนไปในห้องนอนดู Netflix ให้ได้กดรีโมท alright โสดโสดโสดและถึงแม้ว่าหน้าผมจะโหดแต่ว่าจริงๆ แล้วผมเป็นคนติดตลก Let's get it Let's get it
ผมเพิ่งเลิกกับแฟนมาแวะอายุที่ว่าชอบไปผับบาร์หรือว่าชาบูที่ว่าชอบกินน้ำมอคค่าหรือว่า
ไม่ใช่ขนมค่ะทุเรียน ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ทุเรียนติดฟันอะ
จ้าหรือว่าจานจูละถ้าอกบ้างไม่ใช่ทางกูอยู่บนโต๊ะนั่นก็ยาพี่นั่นไม่ใช่ยากูผมเพิ่งเลิกกับแฟนมาแวะอายุที่ว่าชอบไปผับบาร์หรือว่าชาบูที่ว่าชอบกิน
ทุเรียนติดฟันอะ
ขาปูขอโทษที่แชทไม่มีเวลาดูละที่คอนเสิร์ตเธอก็มาดูที่ชอบฟังกันโดนจ้าหรือว่าจานจูละถ้าอกบ้างไม่ใช่ทางกูอยู่บนโต๊ะนั่นก็ยาพี่นั่นไม่ใช่ยา
เงินสดต้องด้วย ATM ซ่อมไปกำลังไป RCA ตอนนี้หัวใจของผมต้องซ่อมต้องการไปห้องจะได้ NBA มีเรื่องมากมายที่ต้องการจะ say ต้องการเธอไม่ได้ต้องการเพลงลองเธอจะไปไหมหรือว่าชมทะเลคนเก่าไปแล้วก็เธอน่ารักที่ก็
ทักไปแล้วนะทักไปวะ
อยากจะให้กิน MK
อันนี้คืออะไร
คืออะไรอ่ะ ส่องก่อน ทักอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีเลย เหอะเหอะ มีคนมาไลฟ์มีคนมาชวนไลฟ์พี่สตูพี่คะพี่เคยเห็นตัวจริงยังพี่ชวนหนูไปไลฟ์อ่ะหนูใช้ฟิลเตอร์ทั้งนั้นเนี่ย เหอะเหอะ เหอะอะไรวะ อุ้ยคือทุเรียนแม่งภูใหญ่มากเว้ย อืม แต่ว่ามันไม่มีขึ้นนะ ที่พี่ทักมา แล้วกินหมดเลยใช่ไหมไม่ใช่บ้าเหรอกินไม่หมดหรอกแต่ว่า ถ้าทำได้ก็อยากทำเหมือนกันแหละแต่ว่า เก็บไว้คนอื่นกินบ้าง โอ้ยไม่กินอ่ะ เก็บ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 ไม่เคยไม่เอาไม่เอาไม่กิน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 พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวอ้วน พอพอพอแล้วกินเดี๋ยวอ้วน ทั้งหมดคือเธอเหนือมนุษย์เลยนะ ไม่ทันแล้วหนูบอกจะลด ไม่เอาเดี๋ยวอ้วน อืมทุเรียนติดฟัน จะบ้า คือมันไม่มีใครทักมาจริงๆนะ พี่ทักมาในไหนอะ จริง ไม่แน่นได้ไงกินเป็นโลถูก แอปม่วง แป๊บหนึ่ง I 2870ใช่ปะรอแบบ เชี่ยลูกอีกแล้วแม่ง แอปม่วงคืออะไรแก น่าจะอจหรือเปล่า ไม่แน่ใจ น่าจะใช่นะ เริ่มเหรอ ดูก่อน ใส่นอ อยู่ใส่นอ ไม่มีนะ ที่ไหนอะ ร้อนว่ะ ฉันไปก่อน โอเค เจอกันทำงาน โอเค สู้ๆ ตั้งใจทำงานจ้า ไปเจอกัน มันไม่ขึ้นหรอ ไม่ขึ้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองติดตามกลับไปก็ได้ คนที่ไหนครับ คนกรุงเทพค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน กดละ โอเค สวัสดีค่ะทุกคน ไหนไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย พี่ตั๋วหนูบอกคะ สวัสดีค่ะทุกคนทำอะไรอยู่คะ ขอบคุณสำหรับครับนะคะ ใครอะ โรงแรมแซงกาลีกรุงเทพ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน คนดูเพิ่มแล้ว มาจะตั้งใจไลฟ์แหละ เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟัง
เธอจะปลอดภัยเพราะวันนี้สบายในละคนกันเองบ่ายสองบ่ายสามหรือว่าช่วงเย็นเย็นอยากเจอสยามนะครับตัวเอง
สวัสดีค่ะทุกคนทำอะไรกันอยู่คะ
เธอบอกอยากมีเด็กก็เดียวผมนั้นจะเป็นเอง
กินข้าวหรือยังคะ
เธอลงวูมาแรงใจมันเต้นแรงๆถ้าไปยังไม่มีแฟนสลัด